สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องครอบครัวตัวAนะคะ ทริปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ วันนี้เราก็ไปเที่ยวเมืองโทกี้นะคะ ทริปนี้ก็คือ สองวันหนึ่งคืนนะคะ ก็ไม่มีการวางแผนแต่อย่างใดนะคะ ตื่นเช้ามาปุบปับบอกว่าจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนะคะ คุณสามีนะคะ การเดินทางของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีนะคะ เพราะบ้านดาวอยู่แถวเยเวลนะคะ ก็ไม่ไกลจากเมืองนี้เท่าไหร่นะคะ ในการเดินทางไปนี้นะคะ วิวสวยมากทุกคนสองข้างทางนะคะ วันนี้ก็มานั่งด้านหลังกับสาวน้อยนะคะ เพราะว่าสาวน้อยอยากให้นั่งเป็นเพื่อนนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะ ก็คือตั้งแต่ยังไม่เปิดเทอม เปิดเทอมแล้วก็ยังได้ไปเที่ยวต่อนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ต้องเที่ยวให้คุ้มก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมนางก็จะไม่ได้ไปเที่ยวแล้ว เพราะว่าไหนจะ อ่า หน้าหนาวด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าไปโรงเรียนด้วยนะคะ ทริปนี้ก็ อ่า สามีว่างเราก็เลยไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองนะคะ ก็นี่เลยตรงทางโค้งนะคะ มีตัวหนังสือด้านหน้าด้วยทุกคน เขาปลูกต้นไม้ได้สวยมาก เป็นตัวหนังสือออกมานะคะ อ่า ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อโรงแรมหรือชื่อเมือง แต่ที่จริงเมืองที่เราไปเนี่ยชื่อเมืองโทกี้นะคะ อ่า ก็เดินทางเข้าไปค่ะ
คิดอะไรสิ คิด โมมันรักหมามีจังเลย มันรักหมามีจังเลย มันรักหมามีจังเลย
เดินทางต่อไปอีกนิดนะคะ ตอนนี้ดู จี พี เอส ก็ที่โรงแรมนะคะ ยังหาโรงแรมยังไม่เจอเลยค่ะทุกคน ก็ขับไป ตอนนี้ถึงแล้วโรงแรม Travel Lodge นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมง หรือว่า สิบเอ็ดโมงนิดๆหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ก็คือเช้าอยู่นะคะ
Get the water ก่อน
ก็คุณชายเข้าไปเช็คอินว่าจะเอากระเป๋าไปไว้นะคะ แต่สุดท้ายไม่ได้เช็คอินนะคะทุกคน เพราะว่าเขาให้เช็คอินบ่ายสามนะคะ นางบุ๊กปั๊บมาปุ๊บนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่มีแผนเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะพาสาวน้อยไปเล่นทะเลก่อนนะคะ หรือว่าไปเล่นทรายก่อนนะคะ ก็เอารถมาจอดข้างๆ อ่า สนามรักบี้นะคะ หรือว่าอะไรไม่รู้อะ กีฬาอะไร ใครรู้บอกด้วยนะคะ แล้วจากนั้นก็เดินไป หรือว่าไปที่สนามเด็กเล่นนะคะ มันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกัน ก็ฝั่งนี้จะเป็นทะเลนะคะ ฝั่งอีกซ้ายมือมันก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ วันนี้มีฟันแฟร์นะคะ ทุกคนก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ วันนี้ก็คนคึกคักน่าดูเลยนะคะ ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ แดดยังไม่เต็มที่นะคะ ทุกคนก็ถือว่าโอเคสวยนะคะ สวยมากๆนะคะ ตอนนี้น้ำมันลงแล้วนะคะ มันก็จะมีขั้นบันไดลงไปนะคะ ก็
Yeah?
บางคนก็ไปนั่ง
No, you can pay for yourself.
ด้านล่างนะคะ เพราะว่ามีทรายให้เล่นนะคะ
Okay?
แล้วก็ด้านบนก็มีที่นั่งให้เรานะคะ เราก็จะ เลือกนั่งได้นะคะ ตรงบันดงบันไดก็ได้นะคะ บางคนเขาก็
You have
มากางเต็นท์ด้านบนแบบนี้นะคะ บางคนก็ไปกางเต็นท์ด้านล่างนะคะ ตรงทรายตรงนี้ก็ดีหน่อยนะคะ มีทรายให้เด็กเล่นนะคะ ก็ไปถึงเอาเลยนะคะสาวน้อยของเรา
Yeah, โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงมามีเก็ตนี้เสร็จเดี๋ยวมามีช่วย โอเค Don't move say say that. Don't move.
Daddy, don't move. Because the camera is on you. Daddy sleep. That's good. You know, people um cut my leg for real life.
What? Talk more.
People and um I and my mum and dad and my and my mummy that my daddy um dig me up and I have legs. See.
นี่ฝั่งอเล็กซานดรานี่ใส่อเล็กซานดราเป็น mermaid ใช่ไหม <laughs> ไปไหนต่อ ทางนี้ปะนี่
And uh, they do boop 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 boop.
อย่าปึงไปดึงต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 ึงซอง
Mm. Ding ding mm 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 mm.
Good idea.
Ow.
Really?
ตอนนี้นะคะ ก็พาสาวน้อยเล่นทรายไปประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ สาม ชั่วโมงกว่าทีนี้เราก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราจ่ายค่า อ่า car park นะคะ หรือว่าที่จอดรถประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ อยากให้ทุกคนดูวิวทั้งสองข้างนะคะ จากตรงนี้ไปนะคะ บอกได้เลยว่าวิวสวยมากทั้งสองข้างเลย ก็ถือว่าเมืองเขาก็โอเค แล้วก็สวยมากทุกคน ก็โรงแรมเยอะมากๆเลยค่ะ หลายโรงแรมมาก ก็คือแบบ ก็ปกติดาวไม่เห็นเมืองท่องเที่ยวตรงไหนที่เป็นโรงแรมเยอะขนาดนี้นะคะ ซ้ายขวามันก็จะเป็นหลายๆโรงแรมนะคะ แฟนก็บอกว่า เออ เขาก็เคยมาพักที่นี่นะ ก็รูปทรงเหมือน อ่า ดาวก็เลยถามว่าเหมือนมัสยิดนั่นใช่ไหม เหมือน อ่า ก็คือมันทรงเหมือนแบบว่ามัสยิดนะคะ แต่ก็เป็นทรงเหมือนอินเดียนะคะ แต่นางบอกว่าไม่ใช่นะคะ แล้วนางก็บอกว่า อ่า ร้านอาหารจีนที่นี่อร่อยมากนะคะ เพราะว่าเขาเคยมา อ่า เมื่อก่อนนะคะ นานมาแล้วนะคะ ทุกคนดูวิวทั้งสองข้างสวยมาก เมืองเขาสวยจริงๆค่ะ ก็น่าท่องเที่ยวมาก มีกิจกรรมให้เราเล่นเยอะมากๆเลยค่ะ น่าท่องเที่ยวมากเลย แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะด้วยค่ะวันนี้ ไปค่ะ เราเดินทางไปที่โรงแรมกันนะคะ แล้วก็ไปเช็คอินนะคะ ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยนะคะ กำลังเดินเข้าไปที่ห้องนะคะ ได้ห้องชั้นล่างสุดนะคะ ทุกคน เข้าไปถึงปั๊บ คุณสาเช็คเลย <laughs> เช็คนี่เช็คอะไรทุกคน เช็คหน้าต่างนะคะ ว่าจะดูวิว สุดท้ายไม่ได้ดูวิว เพราะว่ามันเป็นเหมือนชั้นใต้ดิน แต่ไม่ใช่ชั้นใต้ดินนะคะ เหมือนชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่ามัน มันจะเป็นแบบ อ่า ด้านหลังมันก็จะเป็นการ์เด้น แต่มันเป็นแบบว่าเป็น อ่า รั้วเลยนะ ก็ไม่มีต้นไม้อะไรนะคะ ก็ไม่ได้ดูวิวเลย แล้วก็เช็คไป โรงแรมก็มีเครื่องดื่มให้ประมาณนี้นะคะ ชา coffee นะคะ สาวน้อยก็จะดูวิวสักหน่อยไม่ได้ดูนะคะ จากนี้เราก็จะไปเตรียมตัวไปดินเนอร์นะคะ สำหรับไกด์ดินเนอร์วันนี้นะคะ ก็จอง
Hundred meter.
เป็นร้านอาหารไทยนะคะ
Okay.
ก็สามีได้จองไว้ช่วงเวลาหก
Yes.
โมงนะคะ
No far, no far.
วันนี้ก็จะไม่ได้เอารถไปค่ะ เพราะว่าแฟนบอกว่าถ้าเราหาที่จอดมันจะยาก ถ้าเรา อ่า ทานอาหารเสร็จเราจะไปต่อก็ไม่ได้ไปต่อนะคะ มันจะหาที่จอดรถยากนะคะ สำหรับร้านอาหารนี้นะคะ เป็นร้าน อ่า หนิงไทยนะคะ ก็ออเดิร์ฟแรกนี่เลยค่ะทุกคน ข้าวเกรียบกุ้งกับซอสเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นออเดิร์ฟแรกนะคะ เราไม่ได้สั่งเขาให้ทางร้านให้ฟรีนะคะ ออเดิร์ฟแรกเราก็เป็น อ่า ออเดิร์ฟก็เป็นแพนเค้ก duck นะคะ สาวน้อยทานได้นะคะ อร่อยนะคะ ส่วนคุณชายมากชอบมากเลยไอ้ตัวตรงนี้นะคะ อะไรนะ เขาเรียก อ่า ซี่โครงหมูนะคะ นางชอบ
You hear something? พอไปอย่าป๊อกป๊อก
Hiya, Papa.
Uh, no, I'm all right now for the minute. Now I'm on the wine. Yeah, thanks. Is there um not for now, but is there a taxi rank in the in
Do you know what?
town?
The, just if one, yeah.
Yeah, just
Honey, wait.
We try that one.
oh, that looks that looks proper.
Daddy?
Take a photograph of that.
Come on, honey. I want to see you. <laughs> Come on in.
I've never seen it with red chilies on before, but
Yeah, come on in. เอ้ย
No?
ว้าอันนี้อะไร ผัดกะเพราเนื้อนะคะทุกคน โอ้ย น่าอร่อยมากเลย
oh no.
Alexandra, you think Daddy cry? No. Oh my god.
Yeah.
แซ่บเวอร์
ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนเดินเข้าไปตัวเมืองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้า
Yes.
หลายร้านค้านะคะ สองข้างทางเลยนะคะ
Yes.
เราก็จะไปต่อนะคะ ก็ชมเมืองยามค่ำคืนค่ะทุกคน วิวสวยมาก เมื่อตอนนี้ประมาณสามทุ่มนะคะ ก็เหมือนหกโมงเย็นบ้านเราเหมือนพระอาทิตย์ตกดินอะไรประมาณนี้นะคะชมวิวไปแล้วก็เดินหาร้านที่เราจะสามารถนั่งได้นะจ๊ะ เพราะว่าบางร้านนะคะ เขาก็จะไม่ให้เด็กเข้านั่งนะจ๊ะทุกคน ก็เดินชมวิวไปจ้า
No, not not um,
What are we do? Where are we going?
Oh, just walk around. Have a
ขณะเดินไปสะดุดตานี่เลยจ้า เครื่องเล่นสาวน้อยก็ไม่พ้นสักทีนะ จ๊ะ
I don't think you'll need that.
เห็นปั๊บโดดขึ้นปุ๊บนะจ๊ะ แล้วก็บอกแดดดีช่วยหาเหรียญให้หนูหน่อยนะ ก็ได้เล่นสมใจจ้ะเธอ
Who let the dogs out?
ตอนนี้เราได้นั่งเรียบร้อยนะคะ หรือว่าได้ร้านที่เราจะนั่งเรียบร้อยนะคะ ให้ดูชมวิวไปด้วยนะคะ วิวสวยมากยามค่ำคืน แล้วก็นั่งจิบน้ำผลไม้นะคะ ชมวิวไปจ้าทุกคน เสาวรสนะจ๊ะ เสาวรสวันนี้นางมีสองนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คิดตอนแรกคิดกันไม่ออกนะคะว่ามันเป็นผลไม้อะไรแล้วก็อ๋อเป็นน้ำเสาวรสนะคะ แก้วนี้ประมาณห้าร้อยบาทบ้านเราทุกคน ก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนก็แก้วเดียวพอค่ะ พอแค่นี้เลยไม่ขอต่อนะจ๊ะ แก้วเดียวพอเลยอื่นๆเลยจ้ะ
Not kiwi.
Onion.
No อันนี้เรียก อะไรอ่ะ
Red onion.
อย่ามี อะไรจะบอก
Is that spring? Mum, is that spring water?
อ๋อ <laughs> ค็อกเทลนี้ห้าร้อย I think I think wine or something cocktail put in there วันนี้ก็
Oh, Jesus Christ. You might, I don't know what you want to do with that.
นี่รวมนี่ห้าร้อยบาททุกคนห้าร้อยบาท
Who are you talking to?
วิดีโอ and put the real.
I'm not sure it's supposed to go in there.
I think yes. อืม
เวลานางเล่นนะคะ ถ้าไปถ่ายวิดีโอปุ๊บปั๊บอย่างนี้นางก็จะแบบอายนิดนึงนะคะ ไปไหนก็ต้องมีของเล่นไปด้วยนะคะ มันลุงตุงนางนะจ๊ะ จากนั้นเราก็กลับโรงแรมนะคะ ตอนเช้ามากับอาหารเบรคฟาสต์ที่โรงแรมค่ะ ก็เมื่อคืนสามีได้จองอ่าการตกปลาไปแล้วนะคะ บุ๊กตกปลานะคะ สองชั่วโมง ทีนี้เราก็มาตอนเช้านะคะ เพราะว่าเบรคฟาสต์เราก็ทานเสร็จประมาณสิบโมงนะคะ ก็ขับรถออกมาแล้วก็ไปหาที่จอดรถนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องไปขึ้นเรือตรงไหนนะคะ เราก็ต้องไปหาที่จอดรถไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราเดินมานี่นะคะ เมื่อวานที่เราเล่นทะเลกันนะคะ หรือว่าเล่นทรายกันเมื่อวานนะคะ น้ำมันจะลงลงไปถึงพื้นทรายเลยนะคะ ตัวนี้เมื่อเช้าตอนเช้าตรงนี้ก็คือน้ำมันจะขึ้นประมาณเท่านี้เลยนะคะ ขึ้นสูงอยู่ประมาณเหมือนกันนะคะ ทุกคนดูเรือหนึ่งขั้นบันไดนะคะ
ก็ลูก
เติมพลังตอนเช้าด้วยกาแฟนะจ๊ะ แล้วก็เดินชมวิวไปนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นชายทะเลกับด้านหลังก็จะเป็นถนนแล้วก็แล้วก็จะเป็นโรงแรมอยู่ด้านบนนะคะ ทีนี้สาวน้อยเจอกล้องนะคะ อยากจะส่องกล้อง แดดดีก็บอกว่าไม่มีเหรียญลูก งอนไปจ้ะนะ ทำหน้าตกไปจ้ะทุกคน ทีนี้เราเดินมาถึงจุดนี้นะคะ มันจะเป็นสะพานนะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่เราไม่ได้เดินไปค่ะ เพราะว่าจะเดินหาที่ขึ้นเรือนะคะ ก็ถามจะมีตู้สำหรับให้คนถามนะคะ หรือว่าคนที่เขารับจองตั๋วนะคะ เราก็จะถามว่าเราไปขึ้นเรือตรงไหนนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราค่ะ ทีนี้เราก็เดินไปนะคะ ก็จะไปเจอชิงช้าสวรรค์ตรงนี้นะคะ พอเลยตรงนี้ไปมันก็จะเป็น ร้านค้าแล้วก็ car park นะคะ แล้วก็จะเป็น ร้านอาหารหรือว่าเป็นผับนะคะ ฝั่งตรงข้าม นะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เรานั่งเมื่อวาน จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทีนี้เราก็
Where Daddy?
สามีไม่ยอมให้เราใส่ชุดสีขาวตรงนี้นะคะ ก็เลยไปเดินหาร้านไป จ้า หายังไม่เจอเลยทุกคน
Where Daddy? อ่ะ ตอนนี้ก็ไป หาเสื้อผ้าใส่กันนะคะ เพราะว่า สามีไม่ยอมให้ใส่ชุดนี้บอกว่า ถ้าไปตกปลาชุดนี้ไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเราไปตามหาเสื้อผ้า เดี๋ยวไปซื้อแบบถูกๆเอาเนาะ
ตอนนี้ก็นั่งข้ามเวลาไปค่ะ เพราะว่าหลายๆร้านยังไม่เปิดเลยทุกคน ก็นี่เลยได้ชุดนี้เลยค่ะทุกคน เขาเป็นคนเลือกให้ดาวเองนะคะ ดาวไม่ได้เป็นคนเลือกนะคะ มันก็รัดพุงปิ้วเลยจ้า จากนั้นเราก็ไปขึ้นเรือกันนะจ้า ได้เวลาแล้วจ้า
We've had a few gurnard, a uh, couple of pilchards.
ตอนนี้เราลงมาที่เรือแล้วนะคะ จะไป ตกปลากันเนาะลูกเนาะ แดดร้อน นี่สามี พร้อมยังคะลูก เราจะไปตกปลากัน fishing
And see dolphin.
See dolphin ด้วย โอเค ทริปนี้สองชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
Yeah. My mate's got a decent sized boat. We went out on his uh, quite a few years ago, and that cost him two hundred quid diesel. <laughs>
Tell me.
จอดาว ร้อนไหมลูก
Bloody hell.
The boat coming out now, Raptor One. You want to keep an eye on it.
Yeah.
Not that one, big black squid. When it comes out, it's
Oh yeah, that.
อ่า โอเค
Bring the tube and it turns to the
อเล็กซานดรา <laughs> It's okay. Hold tight.
Is that a remote control boat? Right, I don't know how to help. Yeah, so it's a really one of the R C ones about that big. Yeah. You race around it. You get like four or five ring fleets and they race. Oh, right, yeah. They'll do like thirty knots. Yeah. They're like, and they're only that big. Fly across.
Yeah.
เคยเห็นคนตกปลาครั้งเดียวสองเบ็ดไหมคะ <laughs> นางทำให้ลูกนะคะ แต่ลูกบอกว่าหนูเหนื่อย มันหนัก ขอนั่งพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ นางก็สาก็อ่ะซ้ายขวาอ่ะตกไป สาได้หนึ่งตัวนะคะ ดาวตกได้อีกหนึ่งตัวก็ได้สองตัวค่ะ
กำลังนั่งเรือกลับกันนะคะ ได้ปลากี่ตัวลูก ได้ปลาสองตัว ใช่ไหม
I'm cold.
ยูคือ
Yeah, I know.
กลับมาถึงฝั่งแล้วทุกคน ตัวเล็กหลับ หมดทริปตกปลา ตกปลาได้สองตัว <laughs> ทำอะไรกินดีวันเนี้ยแกะเอาไหมลูก แกะเอาหอยนางรมไปกินไหมน่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชิงช้ากันนะจ๊ะ
And ten pound.
เทนพาว
Four five four five. We are not we
Careful, careful, darling.
สำหรับค่าขึ้นนะคะ
อืม
ก็สำหรับผู้ใหญ่เจ็ดนะคะ
หวานไหม
เด็ก สาม พาวนะคะ ก็ทั้งหมด สิบ พาวนะคะ ดาวกับลูกขึ้นไปค่ะ ก็จะหมุนรอบอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ
ขึ้นชิงช้านะคะ
Can I change spot?
What? เช่นว่า
Spot like this.
You can sit with mommy if you want. No?
No, whoa. I'm scared.
เห็น เห็นทะเลไหมคะทุกคน ทะเลที่เล่นเมื่อวาน น้ำลงแล้ว เมื่อเช้ายังขึ้นเต็มเลย ตอนนี้ลงแล้ว โอ้อเล็กซานดรา we very high.
I know.
Very very high ค่ะ
Now we go down.
Yeah, we high down.
When we go down, it's boring,
Yeah
isn't it?
yeah
When people go down from here, it's boring.
Yeah.
When people go down here,
สวนนั้นสวยจังเลยทุกคนดู ปลูกดอกไม้นี่สวยมาก
can sit next to you?
Yeah, come on then.
No, no.
อืม
I hope you find my peace of mind.
อือฮึ
Ah,
Oh.
I hope you find my peace of mind. And I want ice cream later.
Daddy บอกว่าห้ามกินไอศครีมแล้วเพราะว่าเธอเล่นอันนี้เหมือนว่า
I mean, I want ice cream.
ทำไมให้หม่ามีพูดเหรอทำไมลูกไม่พูดเอง
I just really want ice cream too.
<laughs> Because you pay this one already ใช่ไหม
Daddy, finish.
อืม พอละ
You sit there.
สั้นเหรอ
Then.
Sit down properly ค่ะลูก อืม อุ้ย นาวหยุดละ <laughs>
Oh, oh, oh.
เมืองสวยมาก ทุกคนตรงนี้เรือยอชต์นะ บรรดาเรือยอชต์จอดตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาสูง สูงสุดเลย สวยเนาะทุกคน วิวสวยมาก
ตอนนี้เราได้ลงจากชิงช้าแล้วนะคะ เราก็จะเดินกลับกันแล้วนะคะ
ไปแล้ว
ไปหาที่จอดรถนะคะ เราก็จะผ่านสวนสาธารณะนะคะตรงนี้สวยมากทุกคน
สวยงามค่ะ
เป็นการปลูกต้นไม้นะคะ เป็น อ่ามงกุฎนะคะ
อะไรโนบิ
ส่วนสาวน้อยก็จะวิ่งไล่จับนกนะคะ
Come on in.
เพราะว่า
Yeah.
จับไม่ได้ หรอกทุกคน
Can we go another way that way?
ก็วิ่งเล่นกับนกตลอดนะคะเวลา
Because if
เห็นนกลงมากิน
in the morning we go that way, we go that way.
อาหาร ในพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะวิ่งไล่
Okay?
เขาประมาณนั้นนะคะ
Yes, I know.
ก็ไปเล่นนะคะ
Why but that's what mommy say.
ก็จะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งด้านหลังที่เมื่อ
Be careful, careful, people.
เช้า อ่า ผ่านสวนด้านหน้าตรงนี้เราก็จะไปสวนด้านหลังตรงนี้สวย
Alexandra ลูกไป
สวนฝั่งนี้นะคะ มันจะมีที่แบบว่าให้เราเดินซิกแซกนะคะ
ไล่นกทำไมอ่ะลูก
เป็นรูปตัวยูนะคะ มันก็จะมี ต้นไม้สวยนะคะ
Yeah, you can go.
ทุกคนก็สาวน้อยบอกว่าอยากจะไปเดินตรงนู้นนะคะ ในนี้ค่ะในส่วนด้านหลังนะคะ มันจะมีสะพานออกไปให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ ทุกคนก็สวยค่ะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็สวยค่ะ ทีนี้เรา ก็หมดทริปแล้วนะคะ
Come on in.
ทุกคนเราก็เดินทางกลับบ้านกันจ้าค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ สองวันหนึ่งคืนก็ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับสุดสัปดาห์ของครอบครัวตัวเองนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ว่าครอบครัวตัวเองจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ